Mercedes-Benz C สามศูนย์ศูนย์ E AMG Dynamic ตัวท็อปสุด ปี สองพันยี่สิบ ไมล์ เจ็ดหมื่น กิโลเมตร เป็น Plug-in Hybrid ค่ะ สามร้อยยี่สิบ แรงม้า ตัวนี้แบตใหญ่ขึ้นวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ถึง สี่สิบ กิโลเมตร ไฟหน้านะคะเป็นแบบ Multi Beam แอล อี ดี มีระบบปรับโคมไฟหน้าตามการเลี้ยวของพวงมาลัยค่ะ ภายในห้องโดยสารค่ะ หน้าและหลังเป็นเบาะหุ้มด้วยหนังแบบสปอร์ต มี Ambient Light ทั้งคัน แล้วก็เป็นแอร์แยกแบบ สาม โซนค่ะ เบาะคู่หน้ามี Memory Seat มาให้นะคะ เครื่องเสียง Burmester พวงมาลัยดีไซน์ใหม่ค่ะแบบสปอร์ต มีระบบควบคุมแล้วก็สั่งงานด้วย Touchpad พร้อม Paddle Shift จอ COMAND ค่ะ มี Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto มาพร้อม กล้องรอบคันนะคะ แยกดูซ้ายขวาหน้าหลังได้ หลังคากระจก Panoramic Sunroof เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า แล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้าค่ะ และแน่นอนค่ะ เรามีราคาพิเศษอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ถ้าท่านไหนสนใจแล้วเราก็สามารถติดต่อเราเข้ามาได้ที่ Euro Car Gallery ค่ะ